ยอดธรรมยาตราตอนนี้น่าจะขาดอีกแค่300,000ยอดธรรมยาตรา น่าจะขาดอีกแค่300,000จะเต็มแล้วตอนแรกมัน130,000ใช่ไหมตอนนี้มัน170,000กว่าแล้ว น่าจะอีกประมาณไม่ถึง300,000ดีก็คงปิดแล้ว ใครต้องการร่วมบุญธรรมยาตรานะไปที่ ID Line @ สาธุวันนี้พรุ่งนี้คงจะปิดแล้วล่ะ ID Line @ สาธุนะ A วงกลม SATU เข้าไปร่วมทำบุญกันได้ธรรมยาตราส่งพระไปประเทศอินเดีย70กว่ารูป พรุ่งนี้อาจารย์จะเดินทางเข้าไปถ่ายรูป กับพระที่จะเดินทางทำไปธรรมยาตรา วันพรุ่งนี้ ที่วัดอะไรสักอย่างอาจารย์จำไม่แน่ใจเขาเชิญอาจารย์ละ พรุ่งนี้จะไปถ่ายเดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูว่าพระที่จะไปเดินธรรมยาตราจำนวนหนึ่งนะไปถ่ายรูปจำนวนหนึ่ง เพราะเขาจะเดินทางวันที่15แล้ว15เนี่ยวันที่15ที่จะถึงเนี่ยเขาจะเดินทางแล้ว ก็เดี๋ยวจะเข้าไป กราบสักการะพระที่จะเดินทางไปธรรมยาตราพรุ่งนี้จะเอาภาพบรรยากาศมาฝาก ก่อนที่ท่านจะเดินทางไป เสื้อหน้าอีกแป๊บหนึ่ง ใช่โรงเรียนพยุหคีรีทิพยาคมอะไรสักอย่างไม่รู้ ร่วมบุญได้ที่ ID Line @ สาธุจะเข้าไปที่ ID Line A วงกลม SATU ID Line @ สาธุ สวัสดีจ้า ถ้าเราไม่ได้ไปวัดแต่เราฝากเงินทำบุญเราจะได้บุญไหมคะได้ มันได้เท่านั้นแหละแต่ทำบุญด้วยมือของตนเองอ่ะดีที่สุด สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าโรงเรียนพยุห พิทยาคมใช่ แต่ไม่ได้มาบรรยายนักเรียนนะอันนี้มาบรรยายผู้ใหญ่เขาขอยืมสถานที่ของโรงเรียน ประมาณ1,000 คน แต่นักเรียนมันก็มายืนมุงยืนดูถ่ายรูปอยู่นี่ เด็กมายืนแอบถ่ายรูปอยู่นี่นี่ ดวง <laughs> เปิดได้เปิดได้เออ ให้เด็กเขาเห็นหน่อย <laughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า จะเปิดหน้าต่างยังไงมัน เดี๋ยวเสียงมันจะดังหรือเปล่า
ท่านเป็นผู้จัดนะครับเป็นทีมงานผู้จัดท่านนอกจากท่านจะ
จะถ่ายรูปเหรอ
เชิญอาจารย์มาบรรยายธรรมแล้วนะครับท่านก็ยัง นะครับ ความสำคัญของการศึกษานะครับท่านก็จะมอบทุนให้กับนักเรียน ที่เรียนดีนะครับ3 ทุน
เดี๋ยวถ่ายคนหนึ่งมันจะมาอีกหลายคนหรือเปล่า
รางวัลในยอดเยี่ยมนะครับ
ขอดูไลฟ์อยู่เหรอไหนล่ะ
ที่นะครับ
เออเข้ามาไม่ได้หรอก
อันดับที่2 3,000 บาทนะครับอันดับที่3ก็จะได้ 2,000 บาทนะครับรวมเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 10,000 บาท นอกจากนั้นนะครับทางวัดจะได้มอบ เงินบำรุงนะครับบำรุงสถานที่นะครับให้กับ
ใช่มันมีนักเรียน
ทางโรงเรียนที่อย่างคงมี 15,000 บาท ท่านสมยศศรีเจริญนะครับท่านก็จะได้
ถ้าถ่ายแล้วมันจะมีคนมาลุมไหม
มอบ
เผื่อจะไปยืนถ่ายตรงเนี้ย
เชิญเลยนะครับท่านศิลปะขึ้นมานะครับแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่นะครับว่า ใครนั่งนะครับหมายเลขของท่านอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้ช่วยดูนะครับแล้วก็จะให้ท่านได้นั่งนะครับเข้าไปนั่งใน หมายเลขที่ท่านได้รับมานะครับ
จ้าสาธุสาธุจ้า
หนูไปเรียนแล้วค่ะอวยพรนะคะ
เออ ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนเออตั้งใจเรียนสาธุสาธุ
หนูโดนอาจารย์คุมกำเนิดค่ะ
<laughs>
หนูออกไว้ออกไว้
เออ
ออกไว้ ออกไว้
จ้าดีจ้ามาเร็ว
เมื่อกี้นี้นะครับตอนที่ท่านอาจารย์เบียร์ลงรถมานะครับ
กล้องมา
น้องๆบางคนก็มา
เออจ้าไม่เอากล้องมาถ่ายเหรอ
ได้ครับมา
ไหนกล้องล่ะ
ได้ครับได้ครับ
สวัสดีจ้า
มาเลยมาเลยมาเลย เฮ้ยรีบนะอาจารย์
เอออ่า จ้าสาธุ สวัสดีจ้า มาจ้า
สำหรับท่านที่จะเข้าห้องน้ำนะครับนอกจากทางด้านล่างจะมีห้องน้ำแล้วนะครับก็จะมีรถนะครับรถสุขาของเทศบาล
ถ่ายให้เขาหน่อย จ้า
ตำบลพยุหะนะครับมาบริการนะตรงด้านหน้าอาคารเรียนนะครับ น้ำดื่มนะครับน้ำดื่มมีบริการนะครับท่านใดนะครับ
มา
จะต้องการน้ำดื่มนะครับ สามารถบอกได้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยบริการให้นะครับ
อย่าบังเขาดิอย่าบังเขาดิ เฮ้ยไอ้แว่นเอาปะ
จ้าสาธุสาธุจ้า มาจ้าสวัสดีจ้า จ้าสาธุ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับประมาณ10 กว่านาทีนะครับเดี๋ยวก็จะถึงเวลา 13 นาฬิกาแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกท่านนะครับ
อ่า สวัสดีจ้า
ด้านบนนะครับยังมีเก้าอี้เหลืออีกเยอะนะครับยังมีเก้าอี้เหลืออีกเยอะเลยนะครับ หรือว่าคนถือบัตรยังไม่มายังไม่ทราบ
เครื่องเลย มึงถ่ายสองเครื่องเลยนิด
จ้าสาธุจ้า จ้ามา จ้าสาธุจ้า ใครไหม มา
ครับ เดี๋ยวถึงเวลานะครับก่อนที่จะเข้าสู่การบรรยายนะครับก็จะมีการมอบนะครับทุนการศึกษาให้กับ เด็กนะครับ
จ้าสาธุจ้า
นักเรียน เรียนดีนะครับ
สวัสดีจ้า
มีผลการเรียนที่ยอดเยี่ยมนะครับ3ท่านนะครับแล้วก็ มีตั้งแต่ 3.94 นะครับ 3.91 และ 3.89 นะครับ3ท่านนะครับก็จะมีเงิน มอบให้เป็นทุนการศึกษา 5,000 3,000 และ 2,000 นะครับเป็นจำนวน 10,000 บาทนะครับอยู่ที่นี่แล้วนะครับแล้วก็ทาง ท่านสมยศนะครับท่านผู้จัดงานนะครับท่านก็ จะได้มอบนะครับเงินบำรุงสถานศึกษานะครับ ให้ถึง 10,000 บาทแล้วก็สมทบในการสร้างโรงอีก 5,000 บาทนะครับ สร้างโรงเรียนให้กับโรงเรียนอีก 5,000 บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับน้องๆนักเรียนนะครับก็จะได้เชิญถือไม้นะครับแจกจ่ายไม้ให้ท่านได้เสียบเพื่อจะได้ ร่วมสมทบในการสร้างโรงนะครับให้กับทางโรงเรียนปปทเรานะครับหลายท่านก็เป็นลูกศิษย์เก่านะครับเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนนะครับก็อาจจะได้มีโอกาสร่วม
จ้า
นะครับช่วยกันสร้างโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับมาตอบแทนให้กับโรงเรียนนะครับหรือ
จ้า ย้ายขาตั้งกล้องเอาไว้นี่ดีกว่า
อาจจะไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าท่านมาเห็นสถานที่แล้วนะครับแล้วก็อยากจะได้สนับสนุนให้กับโรงเรียนก็เดี๋ยวน้องๆก็จะมี เดิน
กล้องไหน
ไม้เขาเรียกว่าไม้เข้าปากเพื่อการศึกษานะครับมาสมทบทุนการสร้างโรงนะครับให้กับทุกท่านนะครับเผื่อท่านใดนะครับจะได้
จ้า
มาร่วมสมทบนะครับ
จ้าสาธุจ้า
นะครับเชิญทุกท่านนะครับเดินทางขึ้นมา
อาจารย์ผมมีอะไรจะถาม
ถึงแล้วนะครับเชิญท่านด้านบน
พอดีอกหักอ่ะ
นะครับด้านบนอาคารนะครับซึ่ง
ทำไม
หนูควรทำไงอ่ะ
ตอนนี้นะครับ ทางโรงเรียนที่หาดพิทยาคมนะ
ทำอะไรนะ
อกหัก
ครับท่านก็ได้
อกหัก สมน้ำหน้ามึงอะนะ
เอื้อเฟื้อสถานที่
โอ้โห
สมควรแล้ว
ปรับปรุงนะครับท่านผู้อำนวยการ
สมควรแล้วเลิกไม่ต้องอกหักหาใหม่
ท่านรองผู้อำนวยการและคณะอาจารย์
เออ
โอเคขอบคุณค่ะ
ของโรงเรียนด้วยนะครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้นะครับ
ถ่ายรูปเหรอ
แล้วก็มีเวลาประมาณ15 นาทีนะครับก็ ถึงเวลาที่จะได้เจอนะครับ ทุกท่านนะครับท่านอาจารย์ขึ้นมากล่าวธรรมนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การบรรยายนะครับก็จะมีการมอบเงินนะครับให้กับทุนให้กับนักเรียนนะครับที่นักเรียนมีผลการเรียนยอดเยี่ยมนะครับ
จ้า ไทยไหม
3.94 นะครับ 3.91 และ 3.89 นะครับ 3 รางวัลนะครับ
จ้าสาธุจ้า
สำหรับประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับห้องน้ำนะครับห้องน้ำ เราก็จะมี
มา
รถ
ถ่ายรูปเหรอ
ของเทศบาลตำบลวิหารนะครับมาบริการนะครับในด้านหน้าอาคารเรียน
ไหนกล้องล่ะ กล้องมากล้องมาเร็ว จ้าสวัสดีจ้า
ของฝากจากคนบ้านนอกค่ะ
จ้า สาธุ
อาจารย์คะ
ขอบคุณมากจ้าอนุโมทนานะ
ไม่มีอะไรน้ำใจค่ะ
ช่วยทานสักลูกนะคะ
เออสาธุได้ได้
ตั้งใจเลย ค่ะ
มาถ่ายรูป
โอ้ตามดูไลฟ์ตลอดเลยนะคะ
จ้า มา มายืนข้างนี้คนหนึ่งข้างนี้คนหนึ่งก็ได้ จ้าสาธุ ปิดเลยก็ได้มั้ง
เอาตาจะเอากลับคืนแล้วเนี่ย
อาจารย์ก็พูดแรงไป เด็กเขาเก็บความรู้สึกไว้ในใจได้นะครับ มึงไปปัญญาอ่อนไกลๆไปมันมาขอกูถ่ายวิดีโอเพราะมันต้องการให้กูด่ามันไม่ได้ต้องการให้กูปลอบใจ ช่วยกูนาไปปัญญาอ่อนไกลๆจ้าไม่ได้รู้หารู้เห็นไม่เห็นแล้วมันขำคิกคักคิกคักกันอ่ะ โง่แล้วอวดฉลาดดีนะมึงเนี่ย ไม่รู้จักหารู้จักเหวอะไรเลยเด็กมันมาอัดวิดีโอกูมันอยากให้กูด่า โง่แล้วอวดฉลาดจริงๆมึงจบโรงเรียนไหนมาเนี่ยฮะ มึงไม่ได้ฟังสิ่งที่มันเด็กมันขำกันเหรอ คนโง่นะมันอยากจะแสดงความเห็นตลอดเวลานี่แหละสันดานของคนโง่คนฉลาดมันจะไม่ค่อยพูดอะไรเยอะหรอก <coughs> ถ้าไม่ใช่เรื่องของมันไม่พูดไม่มีใครตั้งคำถามกับมันมันก็ไม่พูด แต่คนโง่ๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีสติสัมปชัญญะ ใครแสดงความเห็นอะไรมันแสดงความเห็นกลับหมด นี่เขาเรียกว่าพวกโง่อวดชาอวดไงอวดภูมิที่ไม่มีความรู้หาอะไรเลย อยากจะอวดตลอดอยากจะแสดงความเห็นตลอด กูจะบอกให้คนฉลาดเขาไม่แสดงความเห็นในขณะที่ไม่มีใครถามหรอก นั่นแหละลักษณะของคนฉลาด เขาจะเงียบ เขาจะพูดเมื่อมีคนถาม อีก10 นาทีเดี๋ยวจะไปแล้วนะ เดี๋ยวจะขึ้นไปบรรยายก็ไลฟ์ สดตามไปเลย บ่ายโมงบ่ายโมงบ่ายโมง วันนี้ไม่ได้มาบรรยายนักเรียนนะวันนี้มาบรรยายผู้ใหญ่ เขารวมคนมาเขาขอยืมหอประชุมที่โรงเรียน 1,000 คน น่าจะใช่นะเขาพูดว่า1,000 คนปะ เราขึ้นไปดูมายัง เนี่ย เอายังไม่ได้ขึ้นไป เดี๋ยวก็พูดว่า1,000 คนไม่รู้ถึงหรือเปล่า ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวก็ไปแล้ว อาจารย์ได้หมอนรองคอหรือยังคะไม่แน่ใจว่าได้หรือยังนะ ยังไม่ได้ถามเลยว่าเขาแกะมาอะไรแล้วนะเพราะปกติอาจารย์บอกว่าเวลาใครส่งอะไรมาแกะไว้ให้วางไว้ให้อาจารย์ก่อน เพราะไม่งั้นอาจารย์จะไม่รู้เลยว่าใครส่งอะไรมาบ้างแกะเสร็จแล้วไปเก็บหมด พระยืนฉี่ผิดจ้ะ คนพิการตัดขาบวชได้ไหมไม่ได้นะ
เริ่ม ที่สั่นไหว
เด็กทำคอนเทนต์ใช่มันก็ไปลงช่องมันตามปกตินั่นแหละ มันตลกกันมันไม่ได้มีอะไรมันไม่ได้อกหักจริงหรอกมันก็ตั้งคำถามไปอย่างนั้นแหละ อาจารย์ไปอินเดียเมื่อไหร่ ยังไม่ไปตอนนี้น่าจะประมาณช่วงใกล้ๆปลายปีนะใกล้ๆปลายปี รอบนี้อาจารย์คงไม่ได้ไปแล้วล่ะไม่ทันมันมีหลายอย่างมากเลยเคลียร์คิวไม่ทัน เลยเพราะว่าพระอาจารย์สมทบอ่ะท่านเดินทางไปอินเดียวันนี้แล้ววันนี้ท่านเดินทางเมื่อเช้าท่านโทรมาหาอาจารย์แต่อาจารย์ไม่ได้รับโทรศัพท์ท่านไม่ทัน โทรกลับไปไม่รู้ท่านเดินทางไปแล้วหรือยัง ท่านโทรมา แล้วก็ท่านจะเดินทางกลับมาอีกทีวันที่21เดือนนี้แหละเสียดายมากเลยยังไม่ได้คุยกับท่านแล้วก็ ขออยากไปด้วยได้ คุณหนึ่ง เก็บเงินรอเลยนี่กูบอกให้คุณหนึ่งเก็บเงินรอแล้ว ว่าสั้น <laughs> ระดับนี้ไม่ต้องเก็บเงินแล้ว <laughs> ไปบอกให้เขาเก็บเงิน <laughs> คุณหนึ่งคนไหนครับสารแหนอีกแล้วมึงไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขาอ่ะ เขามีลูกเขามีเมียหมดแล้วไม่ต้องไปสารแหน โคตรเกลียดเลยคนหัวล้านตายสิมึงจะมานั่งดูกูอยู่ทำไมล่ะเกลียดกูแต่ก็นั่งดูกูจังเลยนะตายซะ กระโดดลงบ่อน้ำตายไปกูแนะนำ ใครจะร่วมบุญนะ ID Line @ สาธุเอวงกลม SATU วันนี้ไม่รู้จะปิดยอดได้หรือเปล่า ไม่ค่อยได้มีเวลาไลฟ์สดบอกบุญเลยช่วงนี้ อาจารย์เล่าถ่ายหนังหน่อยค่ะ ก็ไม่มีอะไรก็ไปถ่ายตามปกตินี่แหละเล่นยากเหมือนกันนะเอาจริงๆดาราไม่ง่ายนะกูบอกเลยถ่าย3เทค4เทคทำเดิมๆแบบเดิมๆ พูดเดิมๆแล้วคือกูเป็นคนไม่มีบทอยู่แล้วนะเขาให้กูพูดกูก็พูด กูก็พูดไปเรื่อยอะมุมกล้องไม่ได้อาถ่ายใหม่ มุมแคบไปอาถ่ายใหม่มุมกว้างไปอาถ่ายใหม่ รอบแรกถ่ายกูก็นึกว่าใช้ได้เปล่าซ้อม กูก็เล่นกูก็ด่าซะเต็มที่เลย เขาบอกอาจารย์เดี๋ยวเอาแบบเมื่อกี้อีกรอบนึงนะเอาแบบให้เหมือนที่สุดกูก็แบบอ้าวยังไม่ได้อัดเหรอเปล่ายังไม่ได้อัดซ้อมอ่ะกูเล่นใหม่ เดินไปกลับมาใหม่อะไรถึงเดินมาปุ๊บด่าด่าด่าอ่ะมุมกล้องไม่ได้ มุมกล้องไม่ได้นะกูถ่ายมาอีกรอบนึงอีกอ่ะเดินใหม่ แบบโอ้ย3เทคได้มั้ง จนเสร็จมุมกล้องแล้วก็ปรับมุมนิดนึงปรับมันนิดนึง คัด แต่ระหว่างที่กูเล่นไม่มีคัดขั้นนะ คัดตอนจบอย่างเดียว แป๊บเดียวถ่ายประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งประมาณชั่วโมงเดียวโดยประมาณ วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยมุมกล้องไม่ได้ขยับใหม่อันนี้ไม่ได้แค่ไปอะขยับใหม่ แต่พูดอะบทพูดอะไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะมันเป็นพูดสดไง ก็ไปรอดูเอากูก็ไม่รู้เขาจะเอาอันไหนใส่ไปตัดต่อตรงไหนอะไรยังไงกูก็ไม่รู้ เห็นว่ามีหมอปลาใช่ไหม มีหมอปลาเล่นเป็นพระแล้วก็มีมหาสมปองเล่นเป็นพระ เล่นฉากหนึ่งเล่นกับแจ๊สชวนชื่น ไอ้แจ๊สไม่ค่อยได้พูดอะไรอะกูเนี่ยเป็นคนพูดอยู่คนเดียวเลย <laughs> ไอ้แจ๊สนั่งโดนด่า <laughs> หลุดคำไหม ไม่หลุดไม่หลุดแหมพวกนี้มันมืออาชีพไม่มีหลุดหรอก แต่พวกทีมงานมันนั่งขำกันอยู่นะ เห็นเขาว่าคุณพจน์อานนท์เขาก็นั่งหัวเราะอยู่ข้างล่าง เขานั่งคุมมอนิเตอร์อยู่ชั้นล่างอาจารย์อยู่ชั้น3มันเป็นตึกเก่า100 ปีอ่ะ อยู่ตึกจะอยู่ข้างๆวัดสะเกตตึกเก่า100 ปีแล้วเก่ามากบันไดนี่แบบโอ้โหเดินขึ้นไปไม่รู้จะผุบลงมาตอนไหนอะนะ เรื่องอะไรหลวงพี่แจ๊ส หลวงพี่แจ๊สหลวงพี่แจ๊สภาค6หลวงพี่แจ๊สที่เป็นแบบท่าบิดมอเตอร์ไซค์อะโปสเตอร์เขาอะนะ หลวงพี่แจ๊สบิดมอเตอร์ไซค์ อาจารย์เบียร์ไปแสดงเป็นอาจารย์เบียร์ใช่ไปแสดงเป็นอาจารย์เบียร์เลย ไปรอดูเอา ไม่ spoil เพราะกูก็จำไม่ได้เหมือนกับกูพูดอะไรบ้างอะนะ เวลากูด่ากูก็ลืมกูไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากูด่าอะไรไปบ้าง หลวงพี่แจ๊สภาค6ใช่ อยากให้เผยแพร่เป็นภาษาอังกฤษไม่มีแต่กูพูดไม่เป็น ศีลแปดดูภาพยนตร์ได้ไหมถ้าดูแบบจริงจังไม่ได้ดูแบบผ่านๆเป็นตอนๆที่มันมีแบบว่าจำเป็นต้องดูอย่างเงี้ยได้ที่ไม่เป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์ สาธุ ตอนเช้าไม่ได้ไลฟ์สด ด่าออกไหมด่าออกสิไม่มีคำว่าด่าไม่ออกนะ ลงทะเบียนเมืองโบราณค่ะพรุ่งนี้ใส่บาตรค่ะ สาธุอาจารย์ ทำลิงก์ลงทะเบียนยัง แหลมทำลิงก์ลงทะเบียนยัง อาจารย์จะแจ้งให้ทราบว่าใครจะเดินทางมาเมืองโบราณในวันพรุ่งนี้นะเมืองโบราณวันที่12ใส่บาตร 7 โมงเช้า แล้วหลังจากใส่บาตรเสร็จใครต้องการเที่ยวเยี่ยมชมเมืองโบราณสามารถทำได้2วิธี ไปในนามกลุ่มคนตื่นธรรม แจ้งเขาเลยว่ามาจาก คนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ ติดต่อที่เคาน์เตอร์ 1ก่อน
ก่อน 9:30
9:30 น.ติดต่อที่เคาน์เตอร์ 1ก่อน 9:30 น.เพื่อรับบัตรเที่ยวเมืองโบราณฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เดินทางมาเมืองโบราณพรุ่งนี้ติดต่อรับบัตรเที่ยวชมเมืองโบราณเคาน์เตอร์ 1ฟรี แจ้งเขาว่ามาจากกลุ่มคนตื่นธรรมเคาน์เตอร์ 1ซื้อไม่ต้องซื้อตั๋ว รับตั๋วฟรีได้เลย บอกว่ามาในนามคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ก่อน 9:30 น.รับตั๋วฟรี คนละ1ใบ 2ถ้าเกิดใครต้องการจะแล้วเขาจะมีรถรับส่งในเมืองโบราณวิ่งวน หรือจริงๆจะเช่ารถเองก็ได้เนาะ
ขับรถเองได้ครับ
เช่ารถเองก็ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ตั๋วเนี่ยฟรี
แล้วก็รถโดยสารเนี่ยฟรี
ตั๋วรู้สึกจะมูลค่า500 บาทป่ะ
ถ้าเกือบประมาณ500
ใช่ตั๋วคนหนึ่งปกติราคา500 บาทนะ แต่สำหรับกลุ่มคนตื่นธรรมเราให้ฟรี คนละ1ตั๋ว ฟรีเลยไปได้เลย ไปทั้งครอบครัวก็รับบัตรได้เลยบอกในนามกลุ่มคนตื่นธรรมฟรีทุกคนที่ไปเป็นครอบครัวก็ได้กรณีที่2อยากไปฟรีแต่อยากเอารถขับเข้าไปเองขับรถเที่ยวเองเผื่อจะ สะดุดเหรอ ไม่จำกัดจำนวน ติดต่อรับก่อน 9:30 น.นะไม่ใช่ 9:30 น.นะติดต่อรับก่อน 9:30 น.ตั้งแต่ตอน6 โมงตั้งแต่ 7 โมงเช้าได้เลยแต่ไม่เกิน 9:30 น.ไม่ใช่ 9:30 น.นะ กุ้งเปลี่ยนใหม่นะ
ไม่ใช่ไปหลัง9:30ไม่ได้บัตรนะ
7 โมงเช้าถึง 9:30 น.รับบัตรฟรี แล้วก็ อีกกรณีหนึ่งกรณีที่2ใครก็ตาม ทำไมมันสะดุดวะ
เครื่องร้อนครับ
ล้อจีเหรอ เปิดนี่ก็ได้ ไม่ต้องก็ได้แล้วใช้พัดลม แล้วก็อีกกรณีหนึ่งใครต้องการขับรถเดินทางไปด้วยตัวเองต้องการขับรถเดินทางไปด้วยตัวเองนะ ให้ลงทะเบียนที่ ID Line @ สาธุ แล้วลงทะเบียนเลขที่ ทะเบียนรถ ตามนั้นเลยทำลิงก์มาให้แล้วเข้าไป ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU ใครต้องการจะขับรถเข้าไป ไม่ต้องการไปซื้อตั๋วจะเอารถเข้าไปเลยเขาจะยืนยันตามเลขทะเบียนรถ ลงทะเบียนเลขทะเบียนรถไว้เมื่อลงทะเบียนเลขทะเบียนรถไว้ ขับเข้าไปเขาเช็คทะเบียนรถเซ็ตเข้าฟรีได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายเมืองโบราณสมุทรปราการวันพรุ่งนี้12วันมาฆบูชา เฉพาะกลุ่มคนตื่นธรรมเท่านั้นนะต้องแจ้งเขา ใครจะมาเที่ยวเมืองโบราณฟรี ไปแจ้งเคาน์เตอร์หนึ่งเคาน์เตอร์เดียวเคาน์เตอร์หนึ่งแจ้งว่ามาจากกลุ่มคนตื่นธรรมอาจารย์เบียร์ เขาจะจ่ายตั๋วให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจากปกติตั๋วใบละ500 บาท เสร็จแล้วสามารถรับตั๋วเข้าไปเที่ยวชมเมืองโบราณฟรีได้เลย 2ใครต้องการจะเอารถ ผ่านเข้าไปเลยให้เอาทะเบียนรถไปลงทะเบียนที่ ID Line @ สาธุ ต้องการขับรถเข้าไปเองนะต้องลงทะเบียน ที่ ID Line @ สาธุแล้วเอาทะเบียนรถไปลงทะเบียนไว้แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเอาทะเบียนรถไปแจ้งที่เมืองโบราณ แล้วเขาจะตรวจสอบตามเลขทะเบียนรถก็เอารถขับเข้าฟรีได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เฉพาะแฟนคลับกลุ่มคนตื่นธรรม สามารถไปได้เลยเมืองโบราณพรุ่งนี้ใส่บาตร7 โมงเช้ารับตั๋ว ตั้งแต่7 โมงเช้าไม่เกิน9 โมงครึ่ง สำหรับคนที่จะเที่ยวเมืองโบราณนะ สำหรับคนที่จะเที่ยวเมืองโบราณ โอ้ย8 โมง
YouTube ไม่จะแอป
อ๋อ
ถ้าไม่แอปอะ
เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำ เร็วนิดนึง
เร็วนิดนึงนะคะ
สาธุขอบคุณมากๆจ้าสาธุ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
ห้องน้ำด้านนี้ครับ
ขอบคุณมาก
สุขภาพแข็งแรงนะคะอาจารย์
จ้าอนุโมทนาจ้า
ซ้ายมือกันครับ
เดี๋ยวผมขึ้นข้างบนเลยนะ คนไม่เยอะ แล้วก็ พี่ครับของที่จะเอามาให้อาจารย์นะครับ เอาไว้ในห้องนี้ก่อนได้ไหม เอาไว้ห้องด้านล่างก่อนเนาะ ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวขนขึ้นทีเดียว ใช่ครับห้องนี้ห้องนี้เดี๋ยวผมเอากล้องขึ้นไปตั้งให้อาจารย์ก่อน